วิธีการคีย์เบี้ยประกันเดินทาง ที เอ หนึ่ง เข้าที่แอปพลิเคชัน FairDee สอง กดไปที่หน้าแรก จากนั้นกดไปที่เช็คเบี้ย สาม เลือกประกันการเดินทาง สี่ ใส่จำนวนผู้เดินทาง หมายเหตุ ผู้เอาประกันภัยต้องมีอายุตั้งแต่ หก เดือนถึง แปดสิบห้า ปีเท่านั้น ถึงสามารถทำประกันได้ ห้า เลือกประเภทของกรมธรรม์ หมายเหตุ กรณีเดินทางบ่อย สามารถเลือกแบบรายปีได้เลย หก เลือกประเทศที่ต้องการเดินทาง เจ็ด เลือกวันที่ออกจากไทย แปด เลือกวันที่กลับถึงไทย จากนั้นกดดูแผนประกัน จากนั้นระบบจะแสดงหน้าสรุปใบเสนอราคา ท่านสามารถเลือกแพ็กเกจและความคุ้มครองที่เหมาะกับท่านได้เลย จากนั้นกดแจ้งงาน สิบ เลือกวันที่ออกจากไทย โดยบริษัทจะใช้เวลาในการออกกรมธรรม์ สาม วันทำการ ทาง FairDee แนะนำให้ซื้อล่วงหน้าก่อนเดินทางอย่างน้อย สาม วัน สิบเอ็ด เลือกสัญชาติและเพศของท่านให้เรียบร้อย สิบสอง เลือกคำนำหน้าภาษาอังกฤษและพิมพ์ชื่อ นามสกุล ภาษาอังกฤษให้ถูกต้อง สิบสาม เลือกคำนำหน้าภาษาไทยและพิมพ์ชื่อ นามสกุล ภาษาไทยให้ถูกต้อง สิบสี่ ใส่วัน เดือน ปีเกิดให้เรียบร้อย สิบห้า กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบหก กรอกเบอร์โทรศัพท์ โดยไม่ต้องใส่เลขศูนย์ สิบเจ็ด ใส่อีเมลของท่านให้เรียบร้อย สิบแปด กรอกข้อมูลที่อยู่ของท่านให้ครบถ้วน สิบเก้า เลือกผู้รับผลประโยชน์ ยี่สิบ อ่านรายละเอียดผู้ขอเอาประกันภัยให้เรียบร้อย จากนั้นคลิกเพื่อยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไข และกดทำรายการต่อ ระบบจะแสดงหน้าใบเสนอราคา เพื่อทำการชำระเงิน ยี่สิบสอง ท่านสามารถเลือกการชำระเงินได้ทั้งแบบ คิว อาร์ Code หรือชำระบิลผ่านธนาคาร หลังจากนั้นท่านสามารถเลือกการชำระเงินแบบชำระเต็ม หรือชำระหักค่าบริการ หรือค่าการตลาด ตรวจสอบรายละเอียดการชำระเงินของท่านอีกครั้ง จากนั้นกดที่ทำรายการต่อ ระบบจะขึ้น คิว อาร์ Code สามารถสแกนชำระเงินได้เลย เพียงเท่านี้การคีย์เบี้ยประกันการเดินทางถือว่าสำเร็จแล้วครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทาง ไลน์ Official at FairDee Plus พร้อมติดตามข่าวสารและกิจกรรมอื่นๆจาก FairDee ได้ที่ Facebook Fanpage FairDee Thailand